สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงๆกำลังกะเกียม อาหารอีกอาหารแลง อันนี้กะเกียมเอาไว้ใส่ผ้าขาวแม่มเสาแม่นบ่ ปอกไว้ ไว้ออมใส่ผ้าขาวพี่น้องยามเช้า ตักบาตรหยาดน้ำยามเช้า ถวายกองบุญเนาะก็คือจบพิธีมื้ออื่น มื้อนี้ก็ตั้งงานแจกเก็บกระดูก เขาเจดีย์ธาตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง แขกคนก็ ทยอยมาผู้ละคนสองคน ยัวๆยกๆอยู่เด็กก็คือพี่น้องเนาะยังอยู่ กะเกียมนี่ละซอยกัน ผู้ละมือ ผู้ละไม้ละมือ
ใส่จานจัง
โอ้ย ไผตำน่ะคือสิบ่เผ็ด
อย่าเอาเบิดมันบ่
เผ็ดบ่
ผักเด้ค่ะใส่ ผัก แท้เผ็ดไปล้างผักว่ะ ล้างผักอันบง เป็นล้างผักบง
มาทีละคนสองคนพี่น้องไอ้ยามแลงคนสิมาหลายก็คือยามเช้ากับยามเพลเนาะ ยามแลงนี่ก็ พังเบิ่งพุ่นแหละ6 โมงแลงก็แต่เว้นสิตกพุ่นแหละ เขาเจ้าก็มากินข้าวแลงเนาะ บางคนก็เมื่อให้เมื่อหน้าเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ยามแลงเขาเจ้าก็ เอาควายเขาเคาะเขาลักมากินข้าวแลงอยู่พี่ แล้วแต่ความสะดวกของใครของมันเนาะ แต่ว่าคนมาโมมาทานก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะ นี่ก็มาแล้วคนหนึ่งสองคน ผู้ได้มาก็ย่อผู้นั้น
เก็บเบิดบ่โตะตั้งนะบ่
เก็บอันน่ะเด้เก็บกวาดอันก็ได้สู้ เด้ทยอยมาอีกเลย ข้าวสารดอกไม้มาโมกับเงิน
เอากระพูนปะ
โอ้ยนางเงาอยู่แท้
เหนื่อยมันร้อนสบายดี มันร้อนเนาะ
แม่น ยามแลงเวียกบ่ทันคอยมีปานใด พุ่นแหละจังหน่อยเขาสิเฮ็ด ของเตรียมไว้พาข้าวมื้ออื่น สบายดีค่ะ
ข้าวเด้อพี่น้อง
คนน่ะเด้คือบ่ข้าวกิน
ข้าวแรก สิเมื่อแหละค่ะว่ะ เมื่อ อันเนี้ย นากระทามข่าวอยู่นี่ไม่ได้ไม่ใหญ่ เขาปานนั้นแหละ
อืม สร้างคืออย่างจะว่าเจ็บ แข้งเจ็บขาแท้ <laughs> มากับลูกชายน้อยเพิ่น
เริ่มบอกเออกูสิเมื่อยแล้ว
อันเขามากับบุญนั่นแหละ ทยอยมาคน สบายดีสบายดีอีกรอบ แดดมันนั่นปรุงไว้แล้วจะมันสิเป็นอะไรเด้อ
เอาไปจะไปไหนนะ
พี่แพ้ เดี๋ยวให้เอิ้นนั่นนะเขาเจ้าโมโม่แล้วเขาบ่กินข้าว
มันคือหวานแท้แดด มันใส่น้ำตาลลายบ่
ให้ปลากองทงหนึ่งแล้วลูก
อู้มันคือหวานแท้ ห้องบ่แซ่บ
ปลากองทงหนึ่งอีนางทงหนึ่ง
ถามพี่มานั่งพี่ลูกถามน่ะมันเกะกะ ตั้งเตี้ยพี่ตั้งเตี้ยไป ได้แม่กับลูกเลย เกะกะเนาะบ่เห็น
น้องแดดปรุงไว้
ปรุงหยัง
ปรุงนี่แหละปรุงบัดให้เฮามาตำ มันจะมาหวานน้ำตาลสำกินอัน สำกินน้ำหวาน
มักกันมักคือดินบ่มีหี
เอ้าอีหยังนะ
มักคือดินบ่มีในก็กินบ้า
อันน่ะเตรียมจานอันนั้นเอาจานมาให้แน่
ว่าเอาไป
ร้อย เอาจานมาให้เอื้อยแน่ เอามาสี่หาใบโลดมาเตรียมไว้
ขบวนก่อน นะอย่าไปหากล่อมนะกล่อมก่อนละว่ะ เอาใจเนี่ยได้เลยเนาะ
ตามแล้วแล้วก็ตักใส่คืออยู่เด้อเฮ้ย ตามแล้วแดดหาจานอีกมันไม่เอาไหน <laughs> ตามันจะลาย
อ้ายเธอมาจัดไว้
บอ กำลังมาเลือกว่าพี่
อืม
ข่อยก็บ่ได้เบิ่งแล้วข่อยเพราะว่าสิกินจะว่าบ่มาคุม
สิตามไปให้ไฟแดด
จำคิดเองนี่แหละ
เออใครอยู่สะปรุงเอง
มันจะชอบหวานหวาน
เอาไปกินซะ คือสิถือใจเธออยู่บ่ผู้หมักแบบนี้
อื้อหือ
สวัสดีน้อง
หมักหวานบ่
ถ้าบอกว่าถ้าบ่ได้ใส่ไว้หลาย
ส้มตำไทย
โอ้ เออเพิ่นน่ะ
เอาข่อยได้บ่เห็นนะ
เป็นไง
แต่ละเฮ้ย มากินเขามาให้เกาตี
สิเฮ็ดหยังบัดนี้ยามแลง
พอได้มีนะ
หึ เบิดแนวเฮ็ดบ่
มีแต่แรกแล้วแหละเดี๋ยว
พี่นั่งนะ
เตรียมจังหันมืออื่นนะแล้วก็สิมีนะจังหันหัวสักไข่
จะคำมามืดมาหาเก็บจังหัน
นี่ พี่คนสิมาตะเวนตกค่ะเบิ่ง
จังหันไปเบิ่งนี่นะ
เจ้านะเชียวเจ้าผักบอกว่าครัวไก่ไว้ในเด้อ ครัวไก่ไว้ใส่แกงหวาน
เมื่อไรเชียวนะ หาเนาะ
เธอ <laughs> แน่พี่น้องเอ้ยด่าเสี่ยว
ผัวเพิ่นน่ะหายได้ ว่าอันไปเว้ากับป้าบ่ป้ายังจะเป็นเสี่ยวบ่ผัวผมว่า
อืม
เรากัน ไม่ก็หยอกกันเมียว่ะ
เออ
เว้าอยู่ที่แดน
เออ
ป้ากับป้าเนี่ยผัว
เอ
แม่แม่
อแม่น
จะจวด บัดเพิ่นเด้บัดเมียเอาขึ้นเด้
เดี๋ยวคือบ่ป้ากวันนี้
พอทามันยังเอิ้นเที่ยว
แต่เพิ่นเด้แต่พอตาโพยังเอิ้นเสี่ยวว่าซั่นให้บ่เฒ่าแล้วว่า
อืม ว่าของตอนเมาเนาะอันนั้นกะ ของอันนี้บ่ได้เมาแล้วก็บ่ว่าแน่
มามีกินกันยัง
เออต้มบ่มันดำ
เออเบิ่งแม่เบิ่ง
ถ้าบ่ต้มมันดำได้
ฮ้อนเนาะ
เฮ้ยอันเช้า
คนก็ทยอยมาเฮ็ดเป็นระยะระยะ <coughs> เฮ็ดเป็นระยะระยะคือใส่กอก
ไอ้เบิ้ลยังบ่อาบน้ำ
อืม
มันสิอยากให้สีหูดายัง
พอละ
คือน้อยอายมา
แซ่บบ่คะ โอ้ย
แซ่บ
ป้าอยากกินอันนี้นะนี่
อืมอืมอืม หืม
มาเมื่อยี่บ่บัตตาพาบกามา
เออไอ้เบิ้ลว่าห้ามตรงเด้อ
<laughs> คนยังสื่อหำตรงโอ้ย พังป้าสิเว้า พังป้าสิเว้าพ่อกับแม่เจ้านี่คือสิมักหำข้างเนาะ หำตรงว่าซะ บักหำคือสื่อหำตรงเปิดให้ป้าเบิ่งดูตรงอะไรบ่ ตรงอะไรบ่ เปิดให้ป้าเบิ่งดู
มันละงงนะ
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งหน้าป้า
คือ
เป็นอะไรหำตรง บัดเป็นผู้สาวบักหำตรงโอ้ยเป็นตาอายแท้เด้ นึกว่าผู้สาวสิมักบ่เนาะหำตรง
สามหมากยังทำยกใหม่เนาะ
เตะน้ำไปบ่มัน ไปเมื่อกี้ที่เขาตู้เนาะ
โอ้ยนั่นไหนว่าล้านั่งนอนกันมา
บักหำมักบ่ซื้อหำตรงนะ เบิดบ้านนี้มีแต่เจ้านี่แหละซื้อหำตรง
บอกนี่ก็ได้เป็นล่าง
อยากคือสื่อพายุเนาะเจ้านี่เนาะหำตรง
ด้านหลังหัวลาไปเลย
อ้าวไปหัวโอ้ยกินข้าวอยู่
เพื่อจะเห็นหยัง
คือลองหัวคนเพิ่น
เออ ไผเนาะเป็นคนสื่อให้เจ้านี่นะพ่อหรือแม่แม่ว่าจัก
ไปซื้อให้
ไปทีมทะเลปิดไว้ได้ผักบุ้ง อืม
แม่
หืม ยังลูก
ไอ้เบิ้งเหมือนเมื่ออาบน้ำ
ไอ้เบิ้ลเมื่ออำนาจแม่ละเอิ้นเอาไอ้เบิ้ลไอ้เบิ้ล
หำตุง
มา
ตุงหำ
ยาย แซ่บๆทำบุญ
เสียบแสบว่าซะ
คือแดง
เดี๋ยวมันจะเมื่อ
พี่เฮาอะมันยังบ่เผ็ดแล้วนะ
เดี๋ยวเอา
มันต้องกินจัดกว่าหั่น
ใส่ไว้จังเม็ดเมื่อเอา
หา
ฉันอยากเพิ่ม
มัน นั่นน่ะ
อันนี้
ไปเบิ่งทางในดูบัดนี้ คนทางนอกก็มายำมายำทางในเด้ มี จะคนทางใน โอ้ทางในก็มีอยู่นะโอ้แม่ใหญ่เรียบก็แม่ใหญ่ตั้งเบิดมือเนาะอยู่ในนี่นะมายำได้ก็เห็นมายำได้ก็เห็น หน้าที่เพิ่นหับของโมของทาน
โอ้ย
เผาของบุญ
ไอ้ข้าวบ่เป็นแม่ตั้งก็สิมีไผ เฮาหากมามื้อนี้ได้
เออ คันเฮือนอันคันนั้นมีค้อนอยู่เลย ไปบ่ได้คาร่ำบ่ กำลังคนนั้น
ไปลำใดๆไปใช้สิได้เจ็บอันนี้
อ่า
ลอยเบิดนี่ แข้งขานี่ ชักยาได้วันสองเข็มจังหวะย่างมาได้
เออ นึกว่าคาร่ำแบบว่าค้อนอยู่แล้วไปบ่ได้หั้นนะคาร่ำ
ลูกมา ลูกก็สองคนสามคน
เอื้อยแม่ใหญ่เหมือนเนาะ แม่ใหญ่ตั้ง มือค้อนอยู่เพิ่นก็บ่ได้มาเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรง
แบบไหนแล้ว
สาวแพงก็คิดว่าเพิ่นถือ
ไปคั่วกับแม่
<laughs> อันนี้น้องสาวหลา น้องสาวหลาน้องสาวเป็นหยังเหมือน ยังผู้หนึ่งได้อยู่บ้าน
คั่วลงหมอกับอีล่า
ผู้
โอ้ย
ยังผู้หนึ่งมาบ่ได้พี่น้องเพิ่นน่ะ
เอื้อยผู้หนึ่งยังมาบ่ได้
แล้วแหล่บ่ได้มามาแต่ลูกเพิ่น
นี่นะสาวแหละคกหมกอยู่
จังได้
<laughs>
เห็นบ่พวกเหมือน
ยังอีกผู้หนึงแต่น้องมาบ่ได้บ่ได้
ห้องลูกคือกันเบิดทุกคน
ห้องจนครบจุคน
บรรยากาศอยู่ทงไห่ทงนาอู้งามงามงามผู้ แนมเห็นวิวทงนาพี่น้อง เพื่อนบาลีกับเพื่อนแม่ใหญ่เมื่อนี่คักอีกแบบหนึ่งได้ชมวิวพี่น้องเอ้ย ชมวิวยามไห่ยามนาเขียวกะจีนี่สดชื่นแจ่มใสแต่ว่าส้มยามแล้งบ่ปานใดมันแห้งแล้งโพด พ่อเฒ่าหำโต่ง ชื่อให้ลูกว่าชื่อหำโต่ง <laughs> เขาว่าพ่อมันสื่อให้นะอึดแนวสื่อเนาะเจ้านี่
เจอเจมส่ง
<laughs>
โอ้มันพูดไปถึงลูกลำตก
พอไม่พวงเลยเนาะ
พ่อมัน
อันกันได้เป็นวิ่งมากสีฮิโต้
<laughs>
ว่าแล้วเนาะยันผู้บ่าวบ่มัก
อันมันผู้บ่าวเห็นกันแล่นน้ำสาวเห็นกันแล่นน้ำเนาะ
ไอ้
อืม
สาวทำโตผู้บ่าวทำตรง
ผิดได้ยังไงวะ
<laughs>
สายาลูกบ่าวทำใหญ่
เอ้า ลูกบ่าวหำใหญ่ ขบสุด
จะถามนั่นแหละอย่างเดียวนะ อย่างอื่นมาปน
มึงก็สิหมักนั่นนี่เรา
สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อสบายด
มักีน้ายังวะเขาเจ้ากันยังวะมันบ่ด่ามันแล้วเห็นและด่าแล้ว มันด่าไป